สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านเลยครับ ที่มีลัคนาราศีมีน ที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผม สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาราศีมีนครับ ทีนี้เพื่อไม่การไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดการพยากรณ์เลยนะครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีมีนนั้นโดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ก็ยังดีที่มีอาทิตย์พฤหัสบดีเป็นดาวคู่มิตร ได้จรมาขนาบหน้าขนาบหลังลัคนาราศีมีนครับ ตรงนี้จะส่งผลทำให้วิถีชีวิตของตัวท่านเอง ถือว่ายังมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค่อนข้างมาก ชีวิตยังมีคนนับหน้าถือตา รวมถึงความก้าวหน้าในชีวิตในระยะนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ แต่ก็จะมีอีกบางมุมนะครับสำหรับตัวท่านเองนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านก็ควรจะระวังการขัดแย้งกับบุตรหลานบริวารเอาไว้บ้าง บางทีคนที่อายุอ่อนกว่านั้น มักจะให้โทษไม่ได้ให้คุณเท่าที่ควรมากครับ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ยังดีที่มีดาวสุภเคราะห์ พระอาทิตย์ พระพุธ พระศุกร์นะครับ ซึ่งดาวเหล่านี้เป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงได้โยกหน้าลัคนา จึงทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นลัคนาราศีมีนนะครับ คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็ยังมี แต่นะครับ ผมแนะนำให้ท่านระวังไว้บ้างก็คือ ครึ่งเดือนหลังแม้ว่าจะมีคนช่วยเหลือ แต่ชีวิตของตัวท่านเองบางทีก็ยังเหน็ดเหนื่อยพอสมควร มักมีเรื่องหัวเสีย มักมีเรื่องร้อนใจเป็นเรื่องธรรมดา บางทีอาจจะมาจากเรื่องในครอบครัว หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องก็เป็นได้ครับ ต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษ หรือบางทีอาจจะหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยได้ด้วยนะครับ ดำเนินการอะไรก็มักจะมีอุปสรรคและความยุ่งยากใจเสมอ ผมก็ขอให้ท่านอดทนและฟันฝ่าเข้าไว้ เดี๋ยวก็ผ่านไปครับ สำหรับเรื่องต่อไปวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับ พระอาทิตย์ได้เป็นอุดจรเข้าสู่ภพการเงินนะครับ แต่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ได้จรเข้าสู่ภพการเงินนั่นเอง จึงทำให้การเงินของตัวท่านเองแม้ว่าเป็นอริ แต่ดาวเป็นอุดถือว่าเป็นดาวสูงศักดิ์จึงทำให้ท่านสามารถที่จะหาเงินได้ครับ แต่อาจจะหาเงินด้วยความเหน็ดเหนื่อยพอสมควร บางทีต้องแข่งขันมีการประมูลกัน แต่นะครับ อีกมุมหนึ่งท่านต้องระวังก็คือ ภาระรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของตัวท่านเอง ค่อนข้างจะมีเยอะเป็นธรรมดานะครับ มักเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง บางทีก็เสียไปกับเรื่องในครอบครัว หรือเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถในระยะนั้นได้ด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวบาปเคราะห์ดาวเกตยกย้ายราศีออกไปนะครับจึงส่งผลทำให้ภาระค่าใช้จ่ายถือว่าเบาลงดีขึ้นนะครับแล้วก็ดาวอังคารเป็นดาวกระดุมพระการเงินยังมีดาวสุภเคราะห์คือพฤหัสบดีตีโกนถึงให้คุณครับจึงทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นการเงินของตัวท่านเองยังสามารถที่จะดำเนินไปได้การเงินยังมีความคล่องตัวครับ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีมีนนั้นโดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวมฤตยูเดินร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวอรินะครับจึงส่งผลทำให้การงานนะครับบางทีมักเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคเข้ามาพอสมควรบ้างก็มีคู่แข่งเข้ามานะครับแต่ว่ายังดีที่มีดาวอาทิตย์พฤหัสคู่มิตรขนาบหน้าขนาบหลังลัคนาราศีมีนครับในมุมนี้จึงทำให้ความสำเร็จยังมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ถือว่าค่อนข้างเยอะและอีกมุมหนึ่งนะครับก็ยังมีพระเกตเล็งดาวมฤตยูมีดาวพระราหูนำหน้า หลายท่านนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับทางต่างประเทศหรือมีโอกาสที่ทำงานที่ตัวเองเคยทำมาก่อนครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับมีบาปเคราะห์เข้ามาเบียนก็คืออังคารพระเกตเบียนลัคนานั่นเองจึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นวิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการงานท่านมักจะหัวเสียมักจะร้อนใจบางทีก็มักเจองานที่ยากและก็ต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษเอาไว้บ้างครับ อีกมุมหนึ่งนะครับดาวสุภเคราะห์ส่วนใหญ่จะทำมุมหลบกับดาวพฤหัสบดีการงานซะส่วนใหญ่ครับจึงส่งผลทำให้ความก้าวหน้าทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นบางทีอาจจะดูราบเรียบไปสักนิดนึงแล้วก็ขอแนะนำว่าหากใครที่ทำอะไรเป็นของตนเองก็ไม่แนะนำให้ขยายงานมากเกินไปครับ สำหรับในเรื่องความรักของลัคนาราศีมีนนั้นสำหรับท่านเองนะครับที่มีคู่ครองอยู่แล้วดาวพุธเป็นดาวคู่ครองเดินร่วมกับดาวพระราหูที่ภพสหัชชะนะครับในมุมนี้ท่านต้องระวังขัดแย้งกับคู่ครองอาจจะเป็นเพราะคนรอบข้างหรือในระยะนี้นะครับคู่ครองก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงของท่านบ่อยมากขึ้นอาจจะมาข้องเกี่ยวกับสังคมของท่านบ่อยมากขึ้นนะครับ แต่ตัวท่านเองนะครับอีกมุมหนึ่งในด้านไม่ดีท่านก็ต้องระวังสุขภาพของคู่ครองเอาไว้บ้างเพราะบางทีคู่ครองนั้นก็สามารถที่จะเจ็บป่วยได้ด้วยครับหรือบางทีคู่ครองอาจจะมีอุบัติเหตุผ่าตัดเกิดขึ้น หรือบางท่านนะครับเป็นช่วงที่คู่ครองมักเหน็ดเหนื่อยเป็นช่วงที่ต้องฟันฝ่าในชีวิตก็เป็นได้ครับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้นนะครับโดยมากโชคทางด้านความรักยังไม่ค่อยดีหากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่งก็มักจะมีคู่แข่งเข้ามาเสมอ รวมถึงบางท่านนะครับหากรักใครชอบใครสักคนหนึ่งบางทีอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือคนที่รู้จักกันกับท่านนะครับเข้ามาวนเวียนในชีวิตในระยะนี้ก็เป็นได้ครับ สำหรับลัคนาราศีมีนนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้